รัตนา
ไม่ต้องเรียก ฉันปวดหัวมากนะ ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 ขอพระทำโทษอย่างหนัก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 ขอพระทำโทษอย่างหนัก
รัตนา
ว่ายังไง
รัตนา
ก็ว่ายังไงก็พูดมาสิ ชาวบ้านมากวักมือเรียกหนูเป็นเกือบ10 คนเนี่ยหนูมองเห็นเลยค่ะ มาแล้วชาวบ้านน่ะ ขอพระทำโทษอย่างหนัก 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 ขอให้พี่โนดพี่นายมาเลยค่ะ
ตื่นเช้าก็ไปใส่บาตรตกเย็นก็นั่งสวดมนต์ขอพรให้คนอย่างผมได้รักกับคุณได้ไหม หากได้คุณมาเป็นแฟน ผมขอการันตี ดีกว่านี้ก็คงเป็นพระ หรือลองมาคบกันก่อน แบบ feel แฟน ไม่เร่งไม่รีบให้เธอไตร่ตรองลองดูกันก่อน แล้วเธอค่อยลอง ตัดสินใจว่าจะหยุดคบหรือว่าจะไปกันต่อ ตื่นเช้าก็ไปใส่บาตรตกเย็นก็นั่งสวดมนต์ขอพรให้คนอย่างผมได้รักกับคุณได้ไหม หากได้คุณมาเป็นแฟน ผมขอการันตี ดีกว่านี้ก็คงเป็นพระ หรือลองมาคบกันก่อน แบบ feel แฟน ไม่เร่งไม่รีบให้เธอไตร่ตรองลองดูกันก่อน แล้วเธอค่อยลอง ตัดสินใจว่าจะหยุดคบหรือว่าจะไปกันต่อ ตื่นเช้าก็ไปใส่ ตื่นเช้าก็ไปใส่
สวัสดีค่ะ วันนี้จากที่พวกหนูนะคะ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมได้มาร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา ณโรงเรียนวัดวังตะกู หนูอยากสอบถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะว่าอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างคะ
ยินดีมากเลย <laughs> เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์มาก แล้วก็เป็นสิ่งที่โรงเรียนตอนนี้ต้องการ เพราะว่าภารโรงเราตอนนี้ก็คือเขาอยู่ในช่วงที่ว่ารักษาตัว พอดีน้องมาได้จังหวะพอดี เพราะว่าวันจันทร์จะมีนิเทศ <laughs> นะ ก็ยินดีนะคะ แล้วก็หลาย ๆ อย่างทำให้ภูมิทัศน์ต่าง ๆ ของโรงเรียนเราเนี่ยดูสะอาดขึ้น เพราะว่ามันปิดยาวไงคะ
ค่ะ
ปิดทั้งสัปดาห์ ยินดีแล้วก็ดีใจมากที่น้อง ๆ มา
ค่ะ
ทำห้องน้ำได้สะอาดเนาะพื้นที่เราก็ดูสะอาดตาด้วย
ค่ะ